ไม้กายสิทธิ์ของ Hermione Granger นั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับที่ช่วยให้แฮร์รี่นะครับผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นะครับ สวัสดีครับพวกผมปราบนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการรีวิวเจ้านี่เลยครับผมไม้กายสิทธิ์ของ Hermione Granger นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆของเธอก่อนดีกว่านะครับว่า Hermione Granger นะครับมีประวัติหรือว่าวีรกรรมยังไงนะครับผม เริ่มจากชื่อเต็มของเธอนะครับก็คือ Hermione Jean Granger นั่นเองครับซึ่ง Hermione นะครับเป็นเด็กนะครับที่เกิดจากมักเกิลนะครับซึ่งพ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นหมอฟันนะครับแล้วก็ผมสันนิษฐานส่วนตัวนะ ว่าที่ตัวเธอเองนะครับมีพลังเวทมนต์เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบรรพบุรุษของเธอคนใดคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสควิปนะครับแล้วก็ เวทมนต์เนี่ยอาจจะมากระดิกในรุ่นของเธอ หรือว่าอาจจะมาเผยนะครับในรุ่นของเธอก็น่าจะเป็นไปได้นะครับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ตัวเฮอร์ไมโอนี่นะครับเป็นเพื่อนรักนะครับกับแฮร์รี่กับรอนนะครับซึ่งตัวละครเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับที่ช่วยให้แฮร์รี่นะครับผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้นะครับแล้วก็วีรกรรมของเธอในช่วงวัยเรียนนะครับเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือเฮอร์ไมโอนี่เป็นเด็กที่ฉลาดมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหาตัวจับได้ยากนะครับมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือริต้าสกิตเตอร์นะครับเขียนข่าวเธอเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเธอกับแฮร์รี่นะครับแล้วก็วิกเตอร์คัมนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันก็คือรักสามเศร้านั่นแหละ ตัวเธอเองนะครับก็ได้ไปรู้ความลับของริต้านะครับว่าริต้าสกิตเตอร์เนี่ยเป็นอนิเมจัสนะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียน แล้วก็วิธีหาข่าวของเธอเนี่ยก็คือเธอแปลงร่างเป็นแมลงนะครับเพื่อที่ไปสืบข่าวเนาะเฮอร์ไมโอนี่นะครับก็เลยแก้เผ็ดริต้านะครับตรงที่ว่าเธอบอกริต้าว่าเธอจะแฉนะครับว่าริต้าเป็นอนิเมจัสนะครับซึ่งการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอนิเมจัสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายสำหรับโลกพ่อมดแม่มดนะครับริต้าก็เลยแบบอ่ะแล้วเอาไงเอาไงที่แบบจะไม่แฉเธอเธอก็เลยบอกว่าหยุดเขียนข่าวเธอเสียหายกับแฮร์รี่สักทีนะครับริต้าก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็เหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเฮอร์ไมโอนี่นะครับไม่ได้เก่งแค่เรื่องเรียนอย่างเดียว เธอเองนะครับก็เก่งในเรื่องของการเอาตัวรอดด้วยนะครับผมแล้วก็วีรกรรมของเธออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวเธอเองนะครับได้เรียกร้องสิทธิให้กับเอลฟ์ประจำบ้านนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวเธอเองนะครับหลังจากที่เข้ามาในโลกผู้วิเศษแล้วเนี่ยเธอรู้สึกว่าโลกผู้วิเศษมันไม่ได้แบบสวยงามอย่างที่เธอคิดไว้อะมันมีในเรื่องของการกดขี่นะครับเพราะว่าอย่างตัวเธอเองในขณะที่เธอเองก็เป็นแม่มดเหมือนกันนะแต่ตัวเธอเองไม่ได้เกิดจากสังคมผู้วิเศษนะครับเธอรู้สึกว่าเธอเองก็เป็นเหมือนแบบชนชั้นที่โดนกดขี่ชนชั้นที่โดนดูถูกอะไรพวกนี้ ดังนั้นนะครับเธอก็ได้ล่ารายชื่อนะครับเพื่อที่จะรณรงค์นะครับเรียกร้องสิทธิให้เอลฟ์ประจำบ้านนะครับซึ่งในวัยเรียนเนี่ยมีแค่สองคนนะครับที่ลงรายชื่อก็คือรอนและก็แฮร์รี่นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงสงครามฮอกวอตส์นะครับตัวเฮอร์ไมโอนี่เองเนี่ยก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันในการช่วยแฮร์รี่นะครับในการทำลายฮอร์ครักซ์นะครับแล้วก็ทำลายเจ้าแห่งศาสตร์มืดเนาะหลังจากนั้นนะครับตัวเธอเองก็ได้ทำการเรียนต่อจนจบนะครับแล้วก็ได้ทำงานที่กระทรวงเวทมนต์นะครับแล้วก็สานฝันของเธอนะครับเกี่ยวกับการรณรงค์สิทธิให้กับเอลฟ์ประจำบ้านนะครับจนสำเร็จแล้วก็ตัวเธอเองนะครับก็ได้ทำการเลือกตั้งนะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์นะครับซึ่งตัวเธอเองเนี่ยบอกว่าเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากเลยนะสำหรับการเลือกตั้งก็คือในเรื่องของความฉลาดนะครับที่มีมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาในเรื่องของประสบการณ์นะครับที่ผ่านการปราบเจ้าแห่งศาสตร์มืดมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เธอมี Black B นะครับ ก็คือแฮร์รี่นั่นเองครับผมอ่ะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเลือกตั้งที่แบบเธอจะได้รับเลือกแล้วอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ผลเป็นดังคาดนะครับ ก็คือเธอได้รับเลือกนะครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์นะครับ แล้วก็ชีวิตแต่งงานของเธอนะครับ เธอได้แต่งงานกับรอนวิสลีย์นะครับ เพื่อนสนิทนะครับในวัยเด็กเลย แล้วก็มีลูกด้วยกันถึงสองคนนั่นเองครับ ก็คือโรสแล้วก็ฮิวโก้นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆของเธอก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตัวละครตัวนี้พอๆกับที่รู้จักตัวละคร Harry Potter และก็รอนเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับไม้กายสิทธิ์นะครับ เริ่มจากประวัติไม้ก่อนเลยนะครับ ไม้ของเธอนะครับทำมาจากกิ่งองุ่นนะครับ ซึ่งมันเป็นพวกในตระกูลไม้เถาอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่ผมได้ไปอ่านประวัติมานะครับ เกี่ยวกับพวกตระกูลไม้เถาก็คือตระกูลไม้เถาเนี่ยจะบ่งบอกในเรื่องของความฉลาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบบไหวพริบปฏิภาณอะไรพวกนี้เนาะ ผมรู้สึกว่าที่เขาเลือกให้เฮอร์ไมโอนี่ใช้ไม้เถานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะเปรียบเปรยได้กับความรู้ของเธอที่แบบค่อนข้างจะแตกกิ่งก้านออกไปเหมือนกับไม้เถาอะไรพวกนี้แหละครับ อันนี้ส่วนตัวคิดเองนะ ก็ถ้ามันไม่ใช่อะไรก็มาแบบอธิบายกันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจ้าไม้กายสิทธิ์กันก่อนเลยดีกว่ามา เริ่มจากตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกล่องปกติเลยจากที่พวกเราได้เห็นกันก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นงานเก่านะครับผม ผมรู้สึกว่างานเก่ากับงานใหม่ที่แตกต่างกันจากที่ได้จับมานะครับ คืองานเก่าค่อนข้างที่จะไม้เนี่ยมันจะเรียวกว่าหน่อยนะครับผม เอาออกมาเลยดีกว่า โอเค ครับ ตัวไม้นะครับ มันก็จะเป็นไม้เนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ มันจะไม่ได้แบ่ง layer ว่าอันนี้เป็นด้ามจับ อันนี้เป็นแกน หรือว่าอันนี้เป็นแบบเป็นปลายอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งตัวไม้เองผมรู้สึกว่าดีไซน์ที่เขาทำออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับเธออยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าดีไซน์ไม้มันก็ดูแบบเรียบๆหรูๆ แล้วก็ดูแบบใช้งานได้ง่ายอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตัวไม้ของเฮอร์ไมโอนี่นะครับ เขาก็จะเดินเป็นเหมือนเถาองุ่นนะครับ พันขึ้นมาอะไรพวกนี้เนาะ ผมรู้สึกว่าดีไซน์ตรงนี้เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแบบเออสวยงามอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ข้อดีนะครับ จากที่ผมได้ลองจับมาก็คือตัวไม้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่ลื่น เพราะว่ามันจะมีหน้าจับเป็นเหมือนแบบเป็นเถาองุ่นคอยแบบกันลื่นให้อะไรพวกเนี้ย เออ มันก็แบบเป็นดีไซน์ที่แบบค่อนข้างจะกิ๊บเก๋อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับไม้ของเฮอร์ไมโอนี่เนาะ แล้วก็ตัว detail ไม้มันก็มีค่อนข้างประมาณนี้แหละ มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากนะครับสำหรับการรีวิว แล้วก็ด้านในนะครับเขาก็จะเดินเป็นเหมือนแบบทำสีให้มันเหมือนมีความเป็นแบบเป็นลายไม้นิดนึงอะไรนิดนึงนะครับผม ดูรวมๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะดูแบบ minimal minimal อยู่พอสมควรเหมือนกันนะ ดูแบบไม่ค่อยเดินลวดลายเยอะอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ดูแบบค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเหมือนกัน ไอ้คำที่บอกว่าสวยเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะพูดกับทุกไม้ที่เอามารีวิวแล้วนะ คือแบบมันก็สวยกับทุกไม้แหละเอาจริงๆนะ เพราะว่าถ้าไม่สวยก็คงแบบไม่ซื้อมาเก็บไว้หรอก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าไม้กายสิทธิ์ของเฮอร์ไมโอนี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าไม้อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะรีวิวได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า detail ของมันที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อไม้เองที่มันค่อนข้างจะดูแบบดูเรียบหน่อยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงนะครับสำหรับตัวละครเฮอร์ไมโอนี่นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ